สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็พบกับครูเช่นเดิมนะครับ โชคดีครูคอมนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนวิธีการเคลื่อนไหวแบบ Layer Mask นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทบทวนก่อนนะครับ ว่าเราเรียนถึงเรื่องไหนแล้วนะครับ สำหรับการเคลื่อนไหวนะครับ เราเรียนมาอยู่ประมาณกี่เรื่องแล้วนะ สี่เรื่องแล้วใช่ไหมครับ ทบทวนด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ มีการเคลื่อนไหวแบบ Frame by Frame การเคลื่อนไหวแบบ Motion Tween นะครับ การเคลื่อนไหวแบบ Sharp Tween การเคลื่อนไหวแบบ Classic Tween นะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็จะเจอกันเป็น EP แปด แล้วนะครับเป็นคลิปที่แปดแล้วใช่ไหมครับ ที่เราเรียนการเคลื่อนไหวเรียนแฟลชมาในคลิปที่แปดแล้วนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับครูก็จะมาสอนวิธีการเคลื่อนไหวแบบ Mask Layer นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีคือ เราต้องเตรียมรูปไว้หนึ่งรูปนะครับ เป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ ที่เรา เราชอบนะครับส่วนครูก็จะเอาเป็นรูปตัวนี้เนาะ โอเค ก็ทำการคลิกขวาแล้วก็ เซฟรูปออกมาครับ บันทึกเป็นรูปมาตรงนี้นะครับ โอเค ก็จะได้รูปมาใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อเราได้รูปมาแล้วนะครับ ให้เปิดโปรแกรม Flash ขึ้นมานะครับ โปรแกรมหากินของเรานะ โปรแกรม Adobe Flash ซี เอส หก นะครับผม รอสักครู่นะครับ วันนี้ก็ ครูอาจจะ ไม่ค่อยสบายสักเล็กน้อยนะครับ เพราะเป็นหวัดนะครับ โอเคนะครับ แล้วให้เลือก Action Script สองจุดศูนย์ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เมื่อได้หน้าตาอย่างนี้มาแล้วนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับผมให้ทำการนำรูปเข้ามานะครับ วิธีเอารูปเข้ามาทำยังไงนะ ไปที่ไฟล์ใช่ไหมครับ ไฟล์แล้วก็ Import นะครับ Import to Stage นะครับ โอเค หรือกด Ctrl R นะครับ นี่ก็หารูปที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ อ่า เป็นรูปนี้ใช่ไหมครับรูปครูนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการปรับขนาดรูปให้เล็กลงนะครับ ขอปรับ ตัวนี้ก่อน ปรับเปอร์เซ็นต์เล็กลงก่อน โดยใช้เครื่องมืออะไรนะ เครื่องมือตัวนี้นะครับ Free Transform นะครับ ตัวนี้ตัวที่สามนะ เครื่องมือตัวที่สามนะครับ Free Transform นะครับ ทีนี้ก็ปรับขนาดรูปให้พอดีกับ stage นะครับ ให้พอดีกับ หน้าจอสีขาวของเรา ปรับให้เล็กลงนิดนึง อ่าประมาณนี้แล้วกัน นิดนึงนิดนึงอีกนิดนึงอ่าโอเคนะครับ ได้ไหมนี่ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ให้เราทำการตั้งชื่อ layer สักหน่อยครับกันความสับสนนะครับ วิธีตั้งชื่อก็เหมือนเดิมครับให้ double click ใส่ layer ตรงนี้นะครับ double click แล้วก็ตั้งชื่อว่า layer พื้นหลังหรือวาด ไม่ใช่ครับ layer รูปก็แล้วกันนะครับอ่ารูปรูปรูปแล้วกัน จะได้ง่ายหน่อย รูปนะครับ แล้วก็ให้ทำการกดล็อก layer ไว้นะครับเพื่อ เราจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับให้เราทำการกดล็อก layer ไว้เลยนะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับยังไงนะ ขั้นตอนต่อไป new layer นะครับ new layer ใหม่ขึ้นมานะครับ กด new layer ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ layer ที่สองขึ้นมานะครับให้ตั้งชื่อซะหน่อยครับการลืมครับ ตั้งว่าเคลื่อนไหวแล้วกัน เคลื่อนไหวนะ โอเคนะครับ วันนี้ครูอาจจะพูดออกทางจมูกนิดนึงนะครับว่าเป็นหวัดมานะครับก็ไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อยนะครับฝนตกบ่อยก็ไม่ว่ากันเนาะวันนี้ครูก็ เจ็บคอนิดนึงแล้วก็ไม่สบายนิดนึงนะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราไปที่ ตัวนี้นะครับ ไปเอาเครื่องมือไปเอา วงกลมมานะครับโดยกดค้างไว้นะครับ กดสี่เหลี่ยมค้างไว้ตรงนี้นะครับ กดที่รูปสี่เหลี่ยมค้างไว้นะครับให้เลือกเครื่องมือวงกลมนะครับหรือ Oval Tool นะครับ ก็ทำการวาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ วิธีการวาดให้วงกลมให้วง วิธีการวาดวงกลมให้เป็นวงกลมทำยังไงนะ วิธีการวาดรูปให้เป็นวงกลม วงกลมให้มันสมดุลนะครับให้กดปุ่มชิปค้างไว้ในคีย์บอร์ดนะครับ โอเค ก็จะได้วงกลมมาหนึ่งวงใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับครูก็จะทำการ ทำสร้างภาพเคลื่อนไหวแล้วนะครับโดยคลิกที่เฟรมแรกของ layer เคลื่อนไหวนะครับ คลิกตรงจุดนี้นะครับคลิกตรงจุดนี้นะครับคลิกขวา เราจะคลิกขวาตรงจุดนี้นะครับ คลิกขวาเลือก create motion tween นะครับแล้วก็กดโอเคตรงนี้นะครับ เราจะสร้าง keyframe สักประมาณหนึ่งร้อย keyframe นะครับ ให้มาที่เฟรมที่หนึ่งร้อยนะครับอ่ามาที่เฟรมที่หนึ่งร้อยนะครับ ทำการกด เอฟ หก นะครับ ทำการกด เอฟ หก insert keyframe นะครับกด เอฟ หก นะครับคีย์ลัด โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ layer รูปก็ มาที่เฟรมที่หนึ่งร้อยเหมือนกันครับเฟรมที่หนึ่งร้อยจุดนี้นะจุดนี้ให้ตรงกันนะครับ แต่ layer ข้างล่างนะครับเราจะไม่กด เอฟ หก นะครับเราจะกด เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า คืออะไรนะ insert frame ครับกด เอฟ ห้า มาเนาะ ทีนี้ครับก็ให้กลับไปที่ layer เคลื่อนไหวนะครับโอเค อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะครับนักเรียนก็กด rerun ดูนะครับกดดูย้อนหลังได้นะครับกดย้อนกลับดูก็ได้นะครับนักเรียน ทีนี้นะครับ ครูก็จะเริ่มทำการสร้างภาพเคลื่อนไหวเลยนะครับ โดยใช้เครื่องมือ selection tool นะครับตัวนี้นะครับ selection tool ทำการเลื่อนวงกลมนะครับ นี่เราจะเลื่อนวงกลมให้มันมาอยู่ให้มันให้มันมาหยุดอยู่ตรงหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ คือวิธีการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Layer Mask ก็เปรียบเสมือนกับการ ส่องไฟฉายในช่วงตอนกลางคืนนะครับผม อ่าเปรียบเสมือนเนาะนี้ก็ ครูจะมาสักเฟรมที่ประมาณ จะมาเฟรมที่มา keyframe ที่สามสิบแล้วกันเนาะ นี่นะครับ ก็จะทำการลากวงกลมเข้ามาเข้ามาหยุดที่เฟรมที่สามสิบนะครับตรงหน้าน้องหมาตรงนี้นะให้หยุดตรงนี้นะครับ ได้ไหมอ่าโอเคโอเคเมื่อกี้กดผิดนะครับนักเรียนโทษที กดมาที่เฟรมที่สามสิบนะครับให้มาหยุดตรงหน้าน้องหมาตรงนี้นะ โอเคนะครับ ครูก็จะ ทำการ เคลื่อนไหวนะครับให้เป็นการส่องส่องไฟฉายเข้ามาให้หยุดตรงหน้าน้องหมานะครับแล้วก็ให้วงกลมมันขยายขึ้นนะครับ ให้วงกลมขยายขึ้นสักประมาณเฟรมที่หกสิบแล้วกันนะครับให้วงกลมมันขยายขึ้นเฟรมที่หกสิบนะครับ เมื่อกี้มาอยู่ตรงหน้าน้องหมาเนาะ อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ ให้วงกลมมันขยายขึ้นนะครับนักเรียนก็ใช้เครื่องมือ Free Transform นะครับปรับให้วงกลมมันขยายขึ้นนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้ก็ ให้เลื่อนมาที่เฟรมที่หนึ่งร้อยเลยนะครับ เฟรมที่หนึ่งร้อย เฟรมที่หนึ่งร้อยก็ ให้ทำการลากวงกลม มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับเฟรมที่หนึ่งร้อยให้ลากวงกลมมาอยู่ตรงนี้นะ หรือให้มันหลุดออกให้หรือให้มันหลุดออกจาก keyframe เลยก็ได้นะครับ ให้หลุดออกจากเฟรมไปเลย ทีนี้นะครับ เราจะเข้าสู่กระบวนการ Mask Layer นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้เราไปที่ layer การเคลื่อนไหวนะครับ layer เคลื่อนไหวนะครับ เราจะทำการ Mask Layer นะครับโดยไปที่เฟรมแรกของ layer การเคลื่อนไหวนะครับ ทีนี้ครับให้เรากดคลิกขวานะครับ ที่ layer เคลื่อนไหวนะครับกดคลิกขวา แล้วยืดแล้วเลือกนะครับแล้วเลือกนะครับ แล้วเลือกคำว่า Mask นะครับหรือ Make อะไรอ่านผิดอ่านถูกก็ไม่ว่ากันนะครับเลือกตรงนี้นะครับคลิกขวาที่เฟรมที่หนึ่ง คลิกขวาที่ layer การเคลื่อนไหวนะครับแล้วแล้วเลือก Mask นะครับโอเค โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรามาร์กเสร็จแล้วครับ มันก็จะเป็นหน้าจอสีขาวนี้ใช่ไหมครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรากดเล่นดูนะครับ ทีนี้วิธีการกดเล่นก็คือให้กด Control ค้างไว้นะครับ Control ค้างไว้แล้วก็กด Enter ตามนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ปึ๊บอ่า โอเค เราก็จะได้เป็นการส่องไฟฉายมานะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับผมสำหรับ วิธีการเคลื่อนไหวแบบ Layer Mask นะครับผม คลิปนี้ครูก็ขอจบวิธีการสอนไว้ เพียงแค่นี้นะครับ ก็เจอเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ เป็น อี พี เท่าไหร่นะต่อไป อี พี เก้า นะครับ อี พี เก้า ก็จะมาสอนวิธีการ สร้าง symbol นะครับ ก็เป็นการสร้าง symbol การรวม symbol ทำ symbol ทุกอย่างเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบวิธีการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ